สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่ายแอบแซบนะครับผมนะก็อยู่ในค่ายแอบแซบเหมือนเดิมเนาะครับเนาะเอามาพี่น้องไอ้มาเล่นอันนางตัวเสียบเนี่ยครับผมนะทุนสองหมื่นเนาะครับเนาะมาขอจัด spin bet ห้าสิบเลยละกันนะครับสามพันเจ็ดลุยครับผม มา <laughs> มาลองเมืองดูนะครับผมนะ bet ห้าสิบจะแตกโหดไหมนะครับมาแรงลมอุณหภูมิความชื้นเขาได้นะครับผมนะองศาฟาเรนไฮต์ด้วยนะครับจังหวะนี้หน้ามืดไปหนึ่งทีนะครับ <laughs> มาหอดกันหน้ามืดเลยนะครับมาใส่ต่อครับผม สองหมื่นที่พอบ่นี่นะครับผมนะ สองใหม่กับหกพันแหละนะครับผมนะมาแรงลมความชื้นองศาฟาเรนไฮต์เนาะครับเนาะองศาด้วยนะครับผมนะเอาไปต่อครับพี่น้องเอ้ยไปต่อครับผม คูณทีละสามต้องมาแล้วนะครับจังหวะนี้ขอสวยๆงามๆเบรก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 ก็สวยงามไปกันตัวเลยครับผม คูณสี่ต้องมาแล้วนะครับคูณทีละสี่วังวานี้โอ้โห พื้นที่มีเป็นร้อยเลยทำไมมันไม่ไป <laughs> ใส่ต่อครับผม โอ้ยพื้นที่มีเป็นร้อยให้ไหม ไปตกไปตกขอลอยอยู่นะยี่เบิดละเมียสองหมื่นไหมยังบ่ทันได้เล่นอยู่ <laughs> เออผ่านไปได้สี่นี่เมียไปกันต่อครับผมต้องเตรียมหลายๆไม้ครับผม ต้องเตรียมหลายๆไม้คันที่เล่นนักตัวเสียบนะครับผมนะอ่ะมาอีกเที่ยนึงสิได้เล่นอีกบ่นะครับผมนะ พื้นที่มีเป็นร้อยไร่ว่ายังไงเบรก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 สวยไปต่อครับมา ได้เล่นแล้วครับพี่น้องเอ้ย สองหมื่นนะครับเหลืออยู่แปดพันเจ็ดนะครับ <laughs> อันดับแรกก็สวัสดีคนยังไม่ทันได้นอนนะครับผมนะแล้วก็คนนอนยังไม่ทันเตือนนะครับ ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมสี่ห้าหกยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะครับเนาะ เอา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 คือเฮ็ดแนวนี้คือเฮ็ดแนวนี้บาดนี้ เอามันคือเฮ็ดข่อยแนวนี้บาทที่นี่เอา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  <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่จริงนะเออไปดิครับไปดิครับ ก็ไปดิครับก็ไปดิครับก็ไหลเป็นน้ำไปดิครับก็ไปดิครับผมก็ไปดิครับ ก็ไปอีกดิครับผมเอาแล้ว เอาแล้วบอลนี่ก็เอฟเกียรติครับผมรางวัลระดับซูเปอร์ไปหนึ่งทีเนาะครับเนาะจักจะดีใจเฮ็ดหยังทุนเจ้าของกันยังบ่ได้คืนอยู่สองหมื่นน่ะมั้ย อย่าบอกนะว่า โอ้ยไม่นะเพื่อนไปไปโอ้ยเอฟเกีย โอ้ยหลอกมันหกพี่ดอกเลย โอ้ยนึกว่ามันสิแตกหูดบัดใดได้มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับผมนะ ไปครับผม โอ้ยอย่างมันคือสมเกลือแท้พี่น้องเอ้ย ไปแรงลมอุณหภูมิความชื้นองศาฟาเรนไฮต์ดอกนี้เออไปต่อครับผมมา คูณทีละสามต้องมาแล้วนะครับจังหวะนี้ขอสวยๆงามๆไปเบรกเบรกเบรก โอ้ยหน้ามืดไปหนึ่งทีนะครับผมนะ มันโปครับมันโป เอา เบ็ดคำสีเบาครับผมก็ผมบอกเลยนะครับผมนะ bet สิบ bet สิบ bet ยี่สิบแตกดีกว่าครับผมเนี่ยผมลองจับ spin bet ห้าสิบเนี่ยหน้ามืดอีกแล้วนะครับผมนะมันโปครับมันโป เกิน จะเบิดแล้วสองหมื่นค่อยจะเบิดแล้วนะครับผมนะมา กันบ่เขาบ้างนี่ก็เบิดดากแล้วนะครับผมนะมาขอสวยๆงามๆเบรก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 โอ้ยมันยังมันยังสิพยายามลงดำให้ผมอยู่นะครับผม เอ้ยมาคูณทีละซีผมต้องมาแล้วนะครับจังหวะนี้แรงลมอุณหภูมิความชื้นองศาฟาเรนไฮต์ ใจหักวับนะครับผมนะอ่ะมา ได้เล่นแล้วครับผมมา bet ห้าสิบจะแตกโหดขนาดไหนนะครับ อ๋อมันก็เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับผม <laughs> ไปต่อครับผมสวยก็มาดิครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ โอ้โห เอฟเกี่ยวกับผมบางนี่ก็พันเก้าเน้นๆไปหนึ่งทีนะครับเนาะอ่ะ ก็พอได้เล่มอยู่ เอา ไปดิครับผม free game ใน free game โอ้โหเบิร์ดซิดครับพี่น้อง <laughs> เบิร์ดซิดครับผม เฮ้ยอีหยังวะ bet ห้าสิบเลยดิโอ้แตก แตกผสมศักดิ์ศรี bet ห้าสิบเลยครับพี่น้องเอ้ยไปดิครับมา ขอหน่อยเถอะไปดิครับมันอย่างนี้มันต้องไปดิครับผมนะมันจะอยู่ทำไมโอ้ทำไมมันสั่นเนี่ยพี่น้องเอ้ยมันก็บ่ไหลเป็นน้ำเนี่ย มันก็สั่นตบเปาะแท้ สองหมื่นของค่อย ไหลไหล ก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็ไปดิครับผมใครจะว่าอะไรก็ไปดิครับก็ไปดิครับผมก็ไปดิครับก็ไปดิครับก็ไปดิครับผมจะรออะไรล่ะครับก็มาดิครับผม ก็มาดิครับโอ้มันคือสั่นเนี่ยพี่น้องมันก็บ่เตียงแบบยาวๆเนี่ย อ้าวซูเปอร์สองพันเจ็ดนะครับ อ้าวยังหน่อยก็ได้ไปตัวไม่หลังเนี่ยนะครับผมนะก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ โอ้มันคือสั่นแท้ <laughs> ก็บ่ไหลเป็นน้ำเนี่ย โอ้ยอ้าว ตอนนี้ก็ได้ทุนคืนแล้วนะครับผมนะ กำไรเฮาอยู่ไสล่ะกำไรเฮา ไหลไหลไหลก็มาดิครับไหลไปดิครับ ก็ไหลไปอีกดิครับเออมันเองสั้นไปดิครับผมให้มันเต็มเคียงเต็มเคียงรถเปียงให้มันเต็มเคียงรถให้มันเต็มเคียงรถ ก็มาดิครับเอาดิครับ ก็มาอีกดิครับผมรออะไรล่ะครับก็มาอีกดิครับผม เออให้มันเต็มเคียงไปโลดให้มันเต็มเคียงไปโลดนะครับจังหวะนี้คูณแปดสิบห้าไปแล้วก็ไปครับผมมา คูณร้อยคูณพันคูณแสนคูณล้านไปโลดเพียงเลยเนี่ยเอาละเอาละเอาละไปอีกดิครับผม เอาสิบเจ็ดครับพี่น้องเอ้ย มาดิครับผมเอาแล้วคูณร้อยแตกพี่น้องเอ้ยคูณร้อยแตกดอกนี้ก็เต็มเกียร์ครับผม เน้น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 บานเจี๊ยบนะครับผมนะเออคูณร้อยแตกจากบาทนี้พอเสาเลย <laughs> นี่แหละครับผมนะนางตัวเสียบช่วงนี้มันก็จะเป็นแบบจังไหนล่ะครับพี่น้องเอ้ยมันจะไม่ค่อยไหลนะครับผมนะมันก็จะสั้นๆหน่อยละกันเนาะ ก็โอเคครับผมคูณร้อยแตกก็พึงพอใจแล้วนะครับผมนะก็ทุนสองหมื่นนะครับก็ได้กำไรประมาณแปดนะครับเนาะอ่ะรอดตัวไปไม่เบิดดากก็บุญหัวแล้วนะครับไปไปไปแยกย้ายกันครับผม